ถ้าลงลึกได้จะถึงประโยชน์สุขที่แท้ ระดับที่สองได้แก่ประโยชน์สุขที่เป็นด้านนามธรรม เป็นเรื่องของจิตใจลึกซึ้งลงไป ท่านเรียกว่าประโยชน์ที่เลยจากตามองเห็นหรือ เลยไปข้างหน้าไม่เห็นเป็นรูปธรรมต่อหน้าต่อตา เลขวิ่งภาษาวิชาการว่าสัมรายิกัตถะ เช่นความมีชีวิตที่มีคุณค่าเป็นประโยชน์ การที่เราได้ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้อื่นด้วยคุณธรรม ได้ทำประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ เมื่อระลึกขึ้นมาว่าเราได้ใช้ชีวิตนี้ให้มีประโยชน์ เราได้ทำชีวิตให้มีคุณค่า ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ได้เกื้อกูลสังคมแล้ว พอระลึกขึ้นมาเราก็อิ่มใจสบายใจ ทำให้มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ด้วยวิธีปฏิบัติในระดับที่สอง ซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจเกี่ยวกับคุณธรรมนี้ ก็ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นอีก และแม้แต่ประโยชน์สุขระดับที่หนึ่งนั้น เมื่อมีประโยชน์สุขระดับที่สองเป็นคู่อยู่ข้างในด้วย ก็จะเกิดมีขึ้นชนิดที่ว่าลึกซึ้งเป็นจริงเลยทีเดียว จะไม่เป็นของเทียม เช่น ถ้าเป็นการเคารพนับถือ ตอนนี้จะเป็นของแท้ การที่เรามีน้ำใจมีคุณธรรมและช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ด้วยใจจริง ก็จะทำให้เขาเคารพเราจริง เป็นการแสดงออกจากใจที่แน่นอนสนิท เป็นของลึกซึ้ง เราจะได้ของแท้ ในทางกลับกัน ประโยชน์สุขระดับที่สองนี้ ก็อาศัยประโยชน์สุขระดับที่หนึ่งมาช่วย พอเรามีจิตใจที่พัฒนามีคุณธรรมขึ้นมาแล้ว เรามีน้ำใจอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ เราก็เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ในระดับแรกนั่นเอง มาใช้ เช่น เอาทรัพย์สินเงินทองที่เป็นวัตถุ เป็นของมองเห็นนั่นแหละ มาใช้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ยิ่งดีมากช่วยได้มาก คนที่มีแต่ประโยชน์สุขระดับที่สอง ถึงแม้จะมีน้ำใจเกื้อกูลมีคุณธรรม อยากจะช่วยคนอื่น แต่ระดับที่หนึ่งทำไว้ไม่ดี ไม่มีเงินทองจะไปช่วยเขา ก็ทำประโยชน์สุขได้น้อย เพราะฉะนั้นจึงต้องมีทั้งสองขั้น นอกจากความสุขใจชื่นใจในการที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ก็คือความมั่นใจ โดยเฉพาะความมั่นใจในชีวิตของตนเอง เช่น เรามีความมั่นใจในชีวิตของเราที่ได้เป็นอยู่มาด้วยดี มีความประพฤติปฏิบัติถูกต้อง ตั้งอยู่ในความดีงามสุจริต ไม่ได้ทำผิดทำโทษอะไร เมื่อเราระลึกนึกถึงชีวิตของเราขึ้นมา เราก็มีความมั่นใจในตนเอง เป็นความสุขลึกซึ้งอยู่ภายใน และเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยความดีงาม เกิดจากคุณธรรมภายในก็ยิ่งทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พร้อมทั้งมีความมั่นใจในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วย นี่เป็นระดับของความสุขที่แท้จริง ในตอนที่มีวัตถุภายนอก เรายังไม่มีความมั่นใจจริง ความสุขก็ผ่านๆ ไม่ลึกซึ้งและไม่ยืดยาว แต่พอมีคุณธรรมภายในซึ่งนำไปสู่ประโยชน์สุขระดับที่สอง เราก็มีความมั่นใจในตัวเอง และมีความสุขที่ลึกซึ้งเต็มใจและชุ่มใจในใจและชุ่มฉ่ำใจ นอกจากนั้นยังมีคุณธรรมอื่นที่มาช่วยเสริมหนุนประโยชน์สุขทางจิตใจอีก โดยเฉพาะศรัทธา คือมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม ในคุณความดี ในการกระทำความดี ในจุดมุ่งหมายที่ดีงาม ตลอดจนในวิถีชีวิตที่ดีงาม ความเชื่อมั่นและมั่นใจเหล่านี้เป็นศรัทธา ท่านผู้ศรัทธาในพระศาสนา เห็นว่าพระศาสนานี้มีอยู่เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์ เป็นคำสอนที่ดีงาม เรามีศรัทธา มีความมั่นใจในคุณค่าแห่งธรรมะ เราก็ทำนุบำรุงหรือช่วยกิจการพระศาสนาด้วยศรัทธานั้น จิตใจของเราก็มีความมั่นใจและมั่นคง มีกำลังเข้มแข็งและผ่องใส พร้อมทั้งมีความสุขที่ประณีตเป็นส่วนที่แท้และลึกซึ้งอยู่ภายใน อันนี้คือประโยชน์สุขระดับที่สองที่ท่านถือว่าเราจะต้องก้าวให้ถึง ซึ่งจะทำให้ประโยชน์สุขขั้นที่หนึ่งไม่มีพิษไม่มีภัย แล้วก็กลับเป็นประโยชน์เกื้อกูลกว้างขวางออกไป และยังทำให้ความสุขที่มีที่ได้ กลายเป็นความสุขที่มีที่ได้ กลายเป็นความสุขที่ลึกซึ้งเต็มที่ ฉะนั้นเราจึงต้องก้าวไปสู่ประโยชน์สุขระดับที่สอง ท่านผู้ใดได้ก้าวขึ้นมาถึงประโยชน์สุขระดับที่สองแล้ว ก็จะมีความมั่นใจในคุณค่าแห่งชีวิตของตนเอง พอระลึกนึกขึ้นมาเมื่อใดก็เกิดปิติสุขว่า เออ เรามีทรัพย์สินเงินทองและเงินทองนั้นก็ไม่เสียเปล่า เราได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองนี้ทำให้เกิดประโยชน์แล้วแก่ชีวิตของเราและเพื่อนมนุษย์ หรือมีความอิ่มใจว่าเราได้มีศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง เรามีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตของเรา เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นประโยชน์ ไม่ได้ทำในสิ่งที่เสียหาย ถ้าพูดตามศัพท์ของท่านก็ว่า มีความมั่นใจด้วยศรัทธาที่เชื่อและชื่นใจในสิ่งที่ดีงาม แล้วก็มีศีล มีความประพฤติดีงาม เกื้อกูล ไม่เบียดเบียนใคร ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ มีจาคะ มีความเสียสละ ได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ ทำให้เกิดคุณค่า ขยายประโยชน์สุขให้กว้างขวางออกไป แล้วก็มีปัญญา มีความรู้ความเข้าใจในความจริงของสิ่งทั้งหลาย พอที่จะปฏิบัติต่อสิ่งที่ชีวิตเกี่ยวข้อง เริ่มแต่บริโภค บริหารใช้จ่ายจัดการทรัพย์สินเงินทองนั้น ในทางที่จะเป็นคุณประโยชน์สมคุณค่าของมัน และไม่ให้เกิดเป็นปัญหา ไม่ให้เกิดทุกข์ ไม่ลุ่มหลงมัวเมา อยู่อย่างเป็นนาย มิใช่เป็นทาสของทรัพย์ ต่อจากนี้เราก็จะก้าวไปสู่ประโยชน์สุขระดับที่สาม แต่ถึงจะมีเพียงแค่สองขั้นนี้ก็นับว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว ถึงจะเป็นประโยชน์แท้ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ แม้จะได้ถึงประโยชน์สุขสองระดับแล้ว แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเตือนว่ายังไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เพราะอะไร แม้เราจะมีความดี เรามีความภูมิใจมั่นใจในความดีของเรา แต่เราก็มีจิตใจที่ยังอยู่ด้วยความหวัง เรายังหวังอยากให้คนเขายกย่องนับถือ ยังหวังในผลตอบสนองความดีของเรา แม้จะเป็นนามธรรม เรามีความสุขด้วยอาศัยความรู้สึกมั่นใจภูมิใจอะไรเหล่านั้น เรียกง่ายๆว่ายังเป็นความสุขที่อิงอาศัยอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ในระดับที่หนึ่ง ความสุขของเราอิงอาศัยวัตถุ หรือขึ้นต่อคนอื่นสิ่งวัตถุ หรือขึ้นต่อคนอื่นสิ่งอื่น พอถึงระดับที่สอง ความสุขของเราเข้ามาอิงอาศัยความดีงามและคุณธรรมของตัวเราเอง อย่างไรก็ตาม ตราบใดเรายังมีความสุขที่อิงอาศัยอยู่ มันก็เป็นความสุขที่ยังไม่เป็นอิสระ เพราะยังต้องขึ้นต่ออะไรอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นถ้าเกิดมีกรณีขึ้นว่าเราทำความดีไปแล้ว คนเขาไม่ยกย่องเท่าที่ควร เมื่อเราหวังไว้ ต่อไปเรารู้สึกผิดหวังได้ บางทีเราทำความดี แล้วมาเกิดรู้สึกสะดุดขึ้นว่า เอ๊ะ ทำไมคนเขาไม่เห็นความดีของเรา เราก็ผิดหวัง หรือว่าเราเคยได้รับความชื่นชม ได้รับความยกย่องในความดี แต่ต่อมาการยกย่องสรรเสริญนั้นก็เสื่อมคลายจืดจางไป หรือลดน้อยลงไป ก็ทำใจเราให้ห่อเหี่ยวลงไปได้ จิตใจของเราก็ฟูยุบไปตามความเปลี่ยนแปลงภายนอกในทางตรงข้าม ถ้าเรามีจิตใจที่รู้เท่าทันความจริงของสิ่งทั้งหลายรู้ถนัดในกฎธรรมชาติว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนั้นนั้น แล้วเราก็ทำจิตใจของเราให้เป็นอิสระได้และมันจะเป็นอิสระจนถึงขั้นที่ว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นไปของสิ่งทั้งหลายตามกฎธรรมชาตินั้น มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติไปมันไม่มามีผลกระทบต่อจิตใจของเราใจของเราก็อยู่อย่างนั้นแม้ว่าสิ่งทั้งหลายจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นทุกข์และเป็นไปตามเหตุปัจจัยแต่ใจของเราก็เป็นอิสระอยู่เป็นตัวของเราตามเดิม เช่นเมื่อเรากระทบกับความไม่เที่ยงเป็นอนิจจังสิ่งทั้งหลายเปลี่ยนแปลงแปลงไปเราก็รู้เท่าทันว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดำรงใจเป็นอิสระอยู่ได้หรือว่าเมื่อเรารู้ถนัดตามที่มันเป็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์คือคงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เรารู้เท่าทันแล้วความทุกข์นั้นก็เป็นความทุกข์ของสิ่งเหล่านั้นอยู่ตามธรรมชาติของมันไม่เข้ามาเป็นความทุกข์ในใจของเราปัญหาของมนุษย์นั้นเกิดจากการที่ไม่รู้เท่าทันความจริงแล้วก็วางใจต่อสิ่งทั้งหลายไม่ถูกต้องจึงทำให้เราถูกกฎธรรมชาติเบียดเบียนบีบคั้นและครอบงำอยู่ตลอดเวลาความทุกข์ของมนุษย์นี้รวมแล้วก็อยู่ที่การถูกกระทบกระทั่งบีบคั้นจากการเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนความตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ไม่คงทนถาวรเป็นไปตามเหตุปัจจัยซึ่งฝืนขัดแย้งไม่เป็นไปตามความปรารถนาสิ่งทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไปเราอยากให้เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งมันกลับเปลี่ยนไปเสียอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะให้มันคงอยู่แต่มันกลับเกิดแตกดับไปอะไรทำนองนี้มันฝืนใจเราบีบคั้นใจเราแล้วก็มีความทุกข์ถ้ากระแสยังเป็นสองก็ต้องมีการปะทะกระแทกทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเราไปสร้างกระแสความอยากซ้อนขึ้นมาบนกระแสความจริงของธรรมชาติที่มีอยู่ก่อนแล้วกระแสความยากของเรานี้เป็นกระแสที่ไม่เป็นของแท้จริงกระแสที่แท้จริงของสิ่งทั้งหลายก็คือ กระแสของกฎธรรมชาติที่ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ทีนี้มนุษย์เราก็สร้างกระแสความอยากของตัวขึ้นมาว่าจะให้สิ่งทั้งหลายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามใจที่ชอบชังของเราแต่มันก็ไม่เป็นไปตามที่ใจเราอยากเราอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เป็นกลับเป็นไปเสียอย่างโน้นเพราะว่าสิ่งทั้งหลายมีกระแสที่แท้จริงควบคุมมันอยู่กระแสที่แท้จริงของมันก็คือกระแสแห่งเหตุปัจจัยสำหรับคนปุถุชนทั่วไปก็จะมีกระแสของตัวที่สร้างขึ้นเองคือกระแสความอยาก เรามีกระแสนี้ในใจของเราตลอดเวลาเป็นกระแสความอยากที่มีต่อสิ่งทั้งหลายไม่ว่าเราจะเกี่ยวข้องกับอะไรเราก็จะส่งกระแสนี้เข้าไปสัมพันธ์กับมันคือเราจะมีความนึกคิดตามความปรารถนาของเราว่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ทีนี้สิ่งทั้งหลายก็มีกระแสจริงๆที่คุมมันอยู่แล้วคือกระแสกฎธรรมชาติอันได้แก่ความเป็นไปตามเหตุปัจจัย พอถึงตอนนี้กระแสของตัวเราเกิดขึ้นมาซ้อนเข้าไปอีกก็เกิดเป็นสองกระแส แต่สิ่งที่อยู่ในสองกระแสกระแสนั้นก็อันเดียวกันนั่นแหละคือสิ่งนั้นเอง เมื่อมาเกี่ยวข้องกับตัวเราก็ตกอยู่ในกระแสความอยากของเรา แล้วตัวมันเองก็มีกระแสแห่งเหตุปัจจัยตามธรรมดาของธรรมชาติอยู่แล้วพอมีสองกระแสขึ้นมาอย่างนี้ เมื่อมีความเป็นไปอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม สองกระแสนี้ก็จะเกิดการขัดแย้งกันขึ้นแล้วก็กลายเป็นปัญหาคือกระแสความอยากของคนขัดกันกับกระแสแห่งเหตุปัจจัยของธรรมดาทีนี้ พอเอาเข้าจริงกระแสแห่งเหตุปัจจัยก็ชนะกระแสความอยากของเราก็แพ้ก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะเป็นธรรมดาว่าสิ่งทั้งหลายไม่ได้เป็นไปตามความอยากของคนแต่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน พอสองกระแสนี้สวนทางปะทะกันและกระแสแห่งเหตุปัจจัยชนะกระแสความอยากของเราแพ้ผลที่ตามมาก็คือตัวเราถูกบีบคั้นเราถูกกดดันเราก็มีความทุกข์นี่คือความทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราก็ได้แต่ร้องขึ้นมาในใจหรือโอดโอยคร่ำครวญว่าทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นหนอทำไมมันจึงไม่เป็นอย่างนี้หนอ แล้วก็ถูกความทุกข์บีบคั้นใจได้แต่ระทมขมขื่นไปพอประสานเป็นกระแสเดียวได้คนก็สบายงานก็สำเร็จส่วนคนที่รู้เท่าทันความจริง เขาศึกษาธรรมแล้วก็รู้เลยว่าความจริงก็จะต้องเป็นความจริงคือสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามกฎธรรมชาติโดยเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันจะเอาความอยากของเราไปเป็นตัวกำหนดไม่ได้เพราะฉะนั้นเพียงแต่ให้รู้เข้าใจว่ามันควรจะเป็นอย่างไรหรือกำหนดว่าเราต้องการอย่างไรต่อจากนั้นก็ทำด้วยความรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต้องทำให้เป็นไปตามตามเหตุปัจจัยฉะนั้นถ้าเราต้องการให้มันเป็นอย่างใดหรือมันควรจะเป็นอย่างใดเราก็ต้องไปศึกษาเหตุปัจจัยของมัน เมื่อใช้ปัญญาศึกษาเหตุปัจจัยของมันและรู้เหตุปัจจัยของมันและรู้เหตุปัจจัยแล้วจะให้มันเป็นอย่างไรเราก็ไปทำเหตุปัจจัยที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นถ้าจะไม่ให้เป็นอย่างโน้นเราก็ไปป้องกันกำจัดเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นอย่างโน้น ถ้าต้องการจะให้เป็นไปตามที่เรากำหนดหรือตามที่มันควรจะเป็น แล้วเราศึกษาเหตุปัจจัยรู้เหตุปัจจัยและไปทำที่เหตุปัจจัยให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการก็จะเกิดผลสำเร็จขึ้นเมื่อเรารู้และทำอย่างนี้กระแสของเราก็เปลี่ยนจากกระแสความอยากกระแสตัณหามาเป็นกระแสปัญญาจะเห็นได้ชัดเจนว่ากระแสปัญญานี้กลมกลืนเป็นอันเดียวกับกระแสเหตุปัจจัยของธรรมชาติเพราะกระแสเหตุปัจจัยเป็นไปอย่างไรกระแสเป็นไปอย่างไรกระแสปัญญาก็รู้ไปตามนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ กระแสของคนกับกระแสของธรรมชาติก็กลายเป็นกระแสเดียวกัน เท่ากับว่าตอนนี้เหลือกระแสเดียวคือกระแสเหตุปัจจัยที่เราเข้าไปสัมพันธ์ด้วยปัญญาเมื่อกระแสของคนกระแสปัญญาของเรา กับกระแสของธรรมกระแสเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติ ประสานกลมกลืนเป็นกระแสเดียวกัน ความขัดแย้งบีบคั้นปะทะกระแทกกันก็ไม่มีสรุปว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างกระแสสองแบบคือสองกระแสที่ปะทะขัดแย้งกัน กลับสองกระแสที่ประสานกลมกลืนเป็นกระแสเดียวกันสองกระแสที่ปะทะขัดแย้งกันก็คือ กระแสความอยากของตัวเราที่เราสร้างขึ้นใหม่กับกระแสเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติที่มีอยู่เดิมตามธรรมดาของมัน กระแสความอยากของเราก็คือการที่คิดจะให้สิ่งทั้งหลายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามเป็นอย่างอย่างนี้ตามใจตัวเราโดยไม่มองไม่รับรู้ว่าสิ่งทั้งหลายจะต้องเป็นไปอย่างไรตามเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติเมื่อเราจะให้สิ่งนั้นเป็นไปอย่างหนึ่งตามกระแสความอยากของเราแต่สิ่งนั้นมันเป็นไปเสียอีกอย่างหนึ่งตามกระแสเหตุอย่างหนึ่งตามกระแสเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติกระแสของคนกับกระแสของธรรมชาติก็แยกต่างกันเป็นสองกระแสแล้วสองกระแสนี้ก็ปะทะกระแทกขัดแย้งกัน และเมื่อกระแสของเราแพ้เราก็ถูกกดถูกอัดถูกบีบคั้นเรียกว่าเกิดทุกข์อย่างที่ว่ามาแล้วกระแสที่ประสานกลมกลืนเป็นกระแสเดียวกันก็คือกระแสปัญญาของเรากับกระแสเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติถ้าเราให้ปัญญาปัญญานั้นก็รู้เข้าใจมองเห็นไปตามเหตุปัจจัยที่เป็นไปตามเหตุ ปัจจัยที่เป็นไปอยู่ตามกฎธรรมชาติปัญญาคอยมองคอยดูให้รู้เข้าถึงและเท่าทันกระแสให้รู้เข้าถึงกระแสปัญญาของเราจึงประสานกลมกลืนกับกระแสเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติ เรียกว่ากระแสของคนกับกระแสของธรรมชาติ ประสานกลมกลืนกลายเป็นกระแสเดียวกันไม่มีการปะทะหรือขัดแย้งกันเพราะไม่มีตัวตนของเราที่จะมาถูกกดถูกอัดถูกบีบเป็นอันว่าตอนแรกสองกระแสคือกระแสความอยากของเราหรือกระแสตัณหา เรียกง่ายๆว่ากระแสของคนกับกระแสเหตุปัจจัยของกฎธรรมชาติเรียกง่ายๆว่ากระแสของธรรมต้องปะทะขัดแย้งกันเพราะแยกต่างหากไปกันคนละทางและไม่รู้เรื่องกันแต่พอเราใช้ปัญญาเราก็เข้าถึงกระแสเหตุปัจจัยเลยกระแสความอยากไม่เกิดขึ้น กระแสของคนคือกระแสปัญญากับกระแสของธรรมคือกระแสเหตุปัจจัยก็จึงประสานกลมกลืนกันกันเหลือกระแสเดียวเมื่อกระแสของคนเปลี่ยนจากกระแสตัณหามาเป็นกระแสปัญญาแล้ว การที่เราจะต้องขัดแย้งปะทะกระแทกกับกระแสของธรรมชาติหรือกระแสธรรม และจะต้องถูกกดถูกอัดฉูดบีบเพราะเราแพ้มันก็ไม่มีอีกต่อไปกลายเป็นว่ากระแสของคนกับกระแสของธรรมประสานกลมกลืนไปด้วยกันกลายเป็นกระแสเดียวกันไม่มีความขัดแย้งปะทะกระแทกกันต่อไปอีกเมื่อกระแสของคนกับกระแสของธรรมประสานกลมกลืนกันเป็นกระแสเดียวแล้ว ไม่ว่าสิ่งทั้งหลายจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยอย่างไรเราก็รู้เหตุปัจจัยอย่างนั้นเราก็ทำที่เหตุปัจจัยอย่างนั้นแล้วก็ทำที่เหตุปัจจัยดังนั้นจึงทั้งทำได้ผลด้วยแล้วก็ไม่ทุกข์ด้วยเมื่อทำได้แค่ไหนเราก็รู้ว่านั่นคือตามเหตุปัจจัยหรือเท่าที่จะได้จะเป็นตามเหตุปัจจัยถ้ามันไม่สำเร็จเราก็รู้ว่าเพราะเหตุปัจจัยไม่เพียงพอหรือเหตุปัจจัยบางอย่างสุดวิสัยที่เราจะทำได้เรารู้เข้าใจเรารู้เข้าใจแล้วก็ไม่คร่ำครวญโอดโอยว่าทำไมหนอทำไมหนอเราก็ไม่ทุกข์ ฉะนั้นด้วยความรู้เข้าใจอย่างนี้จะทำให้เราทั้งทำงานก็ได้ ผลทั้งใจคนก็ไม่เป็นทุกข์มีแต่จะเป็นสุขอย่างเดียวปัญญามานำมองตามเหตุปัจจัยตัวเองก็สบายแถมยังช่วยคนอื่นได้อีกฉะนั้น ชาวพุทธจะต้องตั้งหลักไว้ในใจแต่ต้นว่าเวลามองสิ่งต่างๆจะไม่มองด้วยความชอบใจหรือไม่ชอบใจแต่มองด้วยปัญญาที่ว่ามองตามเหตุปัจจัยตั้งหลักไว้ในใจอย่างนี้ตั้งแต่ต้นคนที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝึกไม่ได้พัฒนาไม่ได้เรียนรู้พุทธศาสนาก็จะตั้งท่าผิดเริ่มตั้งแต่มองสิ่งทั้งหลายก็มองด้วยท่าทีของความรู้สึกที่ว่าอยากอย่างนั้นจากอย่างนี้ชอบใจไม่ชอบใจ พอรับรู้ประสบการณ์อะไรก็เอาความชอบใจไม่ชอบใจเข้าไปจับ หรือมีปฏิกิริยาชอบใจหรือไม่ชอบใจไปตามความรู้สึกสำหรับชาวพุทธจะไม่เอาความชอบใจไม่ชอบใจหรือความชอบชังของปัญหามาเป็นตัวตัดสินเป็นตัวนำวิถีชีวิตหรือเป็นตัวบงการพฤติกรรม แต่เอาปัญญามานำการที่จะเอาปัญญามานำนั้นถ้าเรายังไม่มีปัญญาพอหรือยังไม่ชำนาญก็ตั้งหลักในใจก่อนคือตั้งหลักที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้แก่ปัญญาวิธีตั้งหลักในเมื่อยังไม่มีปัญญาพอก็คือทำเป็นคติไว้ในใจเวลาเกิดอะไรเจออะไรบอกใจว่ามองตามเหตุปัจจัยนะ พอทำอย่างนี้ปัญหาหมดไปตั้งครึ่งตั้งค่อนเลยเช่นคนมีทุกข์หรือคนมีทุกข์หรือคนจะโกรธพอบอกว่ามองตามเหตุปัจจัยเท่านั้นแหละ ความทุกข์หรือความโกรธก็สะดุดชะงักหรือลดลงไปเลยเพราะฉะนั้นเราประสบปัญหาอะไรเจอสถานการณ์อะไรแม้แต่ในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ให้เราตั้งใจวางท่าทีไว้ว่ามองตามเหตุปัจจัย พอมองตามเหตุปัจจัยเราก็ต้องใช้ปัญญาคิดพิจารณาปัญญาก็เริ่มต้นทำงานกิเลสและความทุกข์ก็ถูกกันออกไปเข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่มองตามเหตุปัจจัยเราก็จะมองด้วยความชอบชัง พอมองตามความชอบชังปัญหาก็เกิดขึ้นในจิตใจของเราเป็นความกระทบกระทั่งบีบคั้นปะทะกันขุ่นมัวหรือตื่นเต้นลิงโลดหลงไหลไปตาม และปัญหานั้นก็จะขยายออกมาข้างนอกด้วยพอมองตามเหตุปัจจัยเราจะไม่เกิดปัญหาเราจะคิดเหตุผลเราจะหาความจริงและได้ความรู้ที่จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเรื่องนั้นกรณีนั้นได้โดยถูกต้องและเราก็จะมองผู้อื่นด้วยความเข้าใจเช่นถ้ามีผู้อื่นเข้ามามีอาการกริยาหรือวาจากระทบกระทั่งเราเรามองตามเหตุปัจจัยบางทีเรากลายเป็นสงสารเขาคนนี้เข้ามาด้วยท่าทีอย่างนี้แสดงออกอย่างนี้ถ้าเราไปรับกระทบเกิดความโกรธแต่ถ้าเราถือหลักมองตามเหตุปัจจัยนี้เราก็เริ่มคิดว่าเออเขาอาจจะมีปัญหาอะไรของเขาตอนนี้เราจะเริ่มคิดถึงปัญหาของเขาแล้วก็จะคิดช่วยแก้ไขใจเราโล่งออกไปนอกตัวไม้อัดอั้นกระแทกอยู่กับตัวก็เลยไม่เกิดปัญหาแก่ตัวเราตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาเขาอาจจะไม่สบายใจอะไรมาหรืออาจจะมีปมอะไรเรามองด้วยความเข้าใจและสืบหาเหตุปัจจัยพอเราเข้าใจเขาเราเองก็สบายใจและเกิดความสงสารเขากลายเป็นคิดจะช่วยเหลือไปประโยชน์สุขที่สมบูรณ์จะเกิดขึ้นได้ จิตใจต้องมีอิสรภาพการตั้งหลักในใจเพื่อเป็นจุดเริ่มให้ปัญญามานำจิตหรือเพื่อให้จิตเข้าสู่กระแสปัญญา อีกวิธีหนึ่งคือการมองตามคุณค่าหมายความว่าเมื่อพบเห็นเจอเจอหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลสิ่งหรือสถานการณ์ใดๆก็ไม่ให้มองตามชอบใจไม่ชอบใจของตัวเราแต่มองดูคุณโทษข้อดีข้อเสียและประโยชน์ที่จะเอามาใช้ให้ได้จากสิ่งหรือบุคคลนั้นการมองตามคุณค่าของสิ่งนั้นๆก็ตรงข้ามกับการมองตามชอบใจไม่ชอบใจหรือชอบชังของตัวเรา เช่นเดียวกับการมองตามเหตุปัจจัยแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ประโยชน์จากประสบการณ์หรือสถานการณ์ที่เราเกี่ยวข้องทุกอย่างโดยเฉพาะในการที่จะเอามาพัฒนาชีวิตจิตใจของเราให้ก้าวหน้าดีงามสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ไม่ว่าพบเห็นประสบอะไรก็หาประโยชน์หรือมองให้เห็นประโยชน์จากมันให้ได้อย่างที่ว่าแม้แต่ได้ฟังคำเขาด่าหรือพบหนูตายอยู่ข้างทางก็มองให้เกิดมีประโยชน์ขึ้นมาให้ได้ การมองตามเหตุปัจจัยเป็นวิธีมองให้เห็นความจริงส่วนการมองตามคุณค่าเป็นวิธีมองให้ได้ประโยชน์แต่ทั้งสองวิธีเป็นการมองตามที่สิ่งนั้นเป็น ไม่ใช่มองตามความชอบชังของตัวเราการมองตามที่มันเป็นเป็นกระแสของปัญญาเอาปัญญาที่รู้ความจริงมานำชีวิตส่วนการมองตามชอบใจไม่ชอบใจหรือตามชอบใจหรือตามชอบชังของเราเป็นกระแสของตัณหา เอาตัณหาที่ชอบชังมานำชีวิตการมองตามเหตุปัจจัยซึ่งเป็นการมองหาความจริงเป็นการมองตามที่สิ่งนั้นมันเป็นของมันตามสภาวะแท้ๆเรียกว่าเป็นขั้นปรมัตถ์เป็นเรื่องของการที่จะเข้าถึงประโยชน์สุขระดับที่สามโดยตรงส่วนการมองตามคุณค่าซึ่งเป็นการมองให้ได้ประโยชน์แม้จะเป็นการมองตามที่สิ่งนั้นเป็นแต่ก็ไม่ถึงกับตามสภาวะแท้ๆ เรียกว่ายังอยู่ในขั้นที่เกี่ยวกับสมมุติเป็นวิธีปฏิบัติสำหรับประโยชน์สุขในระดับที่สองแต่ในตอนก่อนนั้นไม่ได้พูดไว้จึงพูดไว้ในตอนนี้ด้วยเพราะเป็นเรื่องประเภทเดียวกันเป็นอันว่าให้ใช้หลักของปัญญานี่เป็นวิธีเบื้องต้นที่จะให้ปัญญามานำชีวิต ต่อไปเราก็จะมีแต่กระแสปัญญา กระแสความรู้เหตุปัจจัย เราก็จะดำเนินชีวิตที่ปราศจากปัญหาและมีจิตใจเป็นอิสระจนกระทั่งสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น เป็นไปตามกฎธรรมชาติ มีความไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เป็นทุกขัง ไม่มีตัวตนยั่งยืนตายตัว แต่เป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเรารู้เข้าใจอย่างนี้แล้ว สิ่งทั้งหลายที่เป็นอย่างนั้นนั่นก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติ โดยที่ว่ามันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง แต่มันไม่ดึงหรือลากเอาจิตใจของเราเข้าไปทับกฎหมด ขยี้ภายใต้ความผันผวนปรวนแปรของมันด้วย เราก็ปล่อยให้ทุกข์ที่มีอยู่ตามธรรมดาของธรรมชาติ เป็นทุกข์ของธรรมชาติไปตามเรื่องของมัน ไม่ตายมาเป็นทุกข์หรือก่อให้เกิดทุกข์ในใจของเรา ถ้าใช้ปัญญาทำจิตใจให้เป็นอิสระถึงขั้นนี้ได้ ก็เรียกว่ามาถึงประโยชน์สุขระดับสูงสุด